สวัสดีครับ เจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับ ก็วันนี้ผมจะมานี่นะครับ เทร้องแทงหกเม็ดใหญ่นะครับ เม็ดใหญ่มันจะร้องเสียงมันจะฟังชัดกว่านะครับ อ่ะดูกัน สังเกตดู อ่ะผมไม่ฟังเสียงนะไม่มีเสียงอะไรนะครับ เงียบกริบครับ แต่พอดูหน้าหกนะครับ หน้าหกนะ ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ นี่นะ เสียงกรีดจานนะครับ หน้านี้ก็ธรรมดาครับ ธรรมดาครับ นี่นะครับ ถ้าคนฟังรู้จะรู้นะครับ อ่ะสมมติเราตั้งหน้าสี่ปุ๊บ ไม่มีหกนะครับ อ่า หกชัวร์ครับ ถามว่ารู้ได้ไง ฟังเสียงนะครับ นี่นะครับ การฟังลูกเทร้องนะครับ โอเค ก็ถ้าท่านใดสนใจก็โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง เจริญทรัพย์มหาเฮงมีทั้งโอนเงินและปลายทาง อ่ะผมให้ดูก่อน นี่นะ หน้าหกเมื่อกี้นะครับ อ่า นี่นะครับ ลูกใสกิ้งนะ ทุกหน้านะครับ อ่ะ หน้าเอียวก่อน หน้าเอียว หน้าสอง หน้าสาม หน้าสี่ หน้าห้า หน้าหก โอเค ตัวนี้แม่เหล็กไม่ติดนะครับ ย้ำเลย แม่เหล็กไม่ติดเครื่องตอสผ่านนะครับ สนใจทักมาได้นะครับ โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง ตัวนี้ หกร้อยเก้าสิบ นะครับ ส่งฟรี แต่ถ้าปลายทางก็มีค่าบริการนิดหน่อยครับผม โอเค สนใจก็ทักเข้ามาแล้วกันนะครับ